ฮัลโหลกับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับคอนเทนต์ปัญญาอ่อนกับนายโคบี้สุดหล่อนั่นเองนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะไป ทำเผ่า V วี สาม สามไม่ใช่ วี สี่ วี สี่ ไม่เป็น วี สาม กันนั่นเอง นะ ซึ่งเราจะไปสุ่มเผ่ากันว่าถ้าเราได้เผ่าไหนเราจะเอาเผ่านั้นแหละไปทำ วี สาม แล้วเราจะไปขึ้น วี สี่ นั่นเอง งั้นเราไปสุ่มเผ่าเลยดีกว่านะมาดูกันว่าเราจะได้เผ่าอะไร เฮ้ยทำอะไรข้างนอกอะ เรามาดูดีกว่าเราจะได้เผาอะไร เราจะเริ่มในอีกสาม สอง หนึ่งแลกเปลี่ยนสิ่งที่คนปัญญาอ่อนได้คือเผ่ามนุษย์ ว้าวโดน nerf เย่ว่ะ ต่อไปกับที่โลกสองนั่นเองไปไปที่โลกสองกัน ว้าบ เออ เราต้องไปหาดอกไม้ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องทำ quest กับ เอ็น พี ซี Admin ใช่ไหมใช่ใช่ไหมจ๊ะน่าจะใช่ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ถึงแล้วนั่นเองเอาล่ะพี่แว่นส่ง quest มาเราจะไปหาดอกไม้ให้คุณ กดฉันจะทำโอเคไปหาดอกไม้ กลับมาเมื่อคุณพร้อมเอาเขาเอาเอาพบเขานี่หว่า ในรอบหาดอกไม้สามดอกว้าวสำหรับการหาดอกแรกครับเราต้องตีมอนไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะดอกดอกสีเหลืองให้เรานั่นเองมันชื่อว่า Flower สามนั่นเองไปหาดอกต่อไปกัน ตอนแดดนี่แหละเราไปหาดอกสีแดงไปรัน เราก็จะหาดอกสีฟ้าหลังจากหาแดงเสร็จ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยตอนผมหาดอกสีแดงเจอเนี่ยผมคิดว่าดอกสีฟ้ามันเกิดตอน แดดเว้ย เนี่ยดอกสีแดง ซึ่งผมคิดว่ามันเกิดตอนแดดเลยเพราะผมเห็นดอกสีแดงเนี่ยมัน มันเกิดตอนมืดไงผมก็งงอ่ะเออมันเกิดตอนนี้เหรอวะเราก็เลยไปหาดอกสีฟ้าผมก็เลยทำอะไรได้เปื่อยรอ จนกว่ามันจะเช้าซึ่งผมเสียคืนนั้นฟรีเว้ยจริงๆผมควรหาดอกไม้เฮ้ยทำอะไรอะเสียงดังนะเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าดอกสีฟ้ามันเกิดตอนเช้าไงเออนี่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องหลักคุณเห็นนี่ไหมไอ้ที่สีเขียวๆเนี่ย รูปประเทศเนี่ยแต่ก่อนผมเคยคิดว่ามันได้ยูโรฟรีเว้ยเพราะว่าผมไปดูใน YouTube เขาบอกให้กดไปเรื่อยจะได้ยูโร ผมก็ลองกดด้วยกดจนเอา auto click มากดสุดท้ายไม่ได้รู้ว่าหลอกแต่ก็ทำ เนี่ยผมก็เลยมาตีมอนรอเออนี่ไงมืดแล้วผมก็มาเจอดอกสีฟ้าผมก็มาให้พี่แว่นนั่นเองนะฮะ เสียเงินห้าแสนในการทำหอ วี สอง คุ้มไหมเนี่ย แล้วเราก็จะไปทำ วี สาม กันแต่ขอไปฟาร์มเงินให้ครบสองล้านก่อนเดี๋ยวมา หลังจากครบสองล้านเดี๋ยวผมกลับมานั่นเองนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว ขอ มุยนี่กลับแล้วได้มาแล้วเนี่ยเงินสองล้านหกแสน ว้าวสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มอย่างอื่นต่ออีก ซึ่งเกมบั๊กอีกแล้ว เยี่ยม โอเคเรามาทำอะไรนี้ก่อน นี่อย่างแรกเลยเรามาคุยกับพี่เหลืองนี่ พี่เลือดจางไหมเนี่ยเหลืองเชียวโอเค ทำกดไปเรื่อยๆแล้วกัน ขั้นตอนแรกตีบอสเจเรมี่แล้วก็ตีบอสฟูจิโทระแล้วก็ตีบอสไดมอนด์ ยากเหรอไม่ยากหรอกสำหรับคนเนื้อสูงนะโอเคเร่งความเร็วคลิปแล้วเราไปตีบอสกันภายในสาม สอง หนึ่ง แต่ก่อนตีบอสเนี่ยขอ อี พี ก่อนเพราะว่าบอสยังไม่เกิด ว้าว รอไปเรื่อยนะครับผม นี่บอสเกิดแล้วตีนี่แล้วก็ตีฟูจิทะแล้วก็โอ้โหไวเกิน ปรับความเร็วเท่าไหร่เนี่ยร้อยหรือเกินร้อยหนึ่งเลยเหรอ นี่ไงได้มาแล้วคนดูสำหรับเผานะ มาดูกันนะสำหรับ skill เผาสำหรับ skill เผาเป็นสีส้มแล้วเนี่ย ว้าว ความสามารถแรกของเผ่ามนุษย์เตือนคือหลบได้เยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งไม่รู้จริงไหมเรามาดูกัน ดูไม่เป็นบอกด้วยว่ามันหลบเพิ่มจริงไหมผมหลบได้เก้าครั้ง แต่มันมีจุดห้าอะไรเพิ่มมาก็เลยไม่รู้ นี่ไงไม่รู้อ่ะ เปิดเผาก็ไม่เป็นอ่ะเขาไม่ใช้ไม่เป็น <coughs> เรามาดู skill ที่สองอย่างที่สองกัน ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอจัดการนี่ก่อน แตกใจไอ้หนุ่ม ความสามารถที่สองคือเพิ่ม damage นี่อันนี้เตยท่านี้นะ เพิ่มมาอะไร ปั๊บเพิ่มมาเจ็ดสิบว้าว very good ถือว่าเพิ่มแล้วกันนะสำหรับความสามารถที่สองถือว่าเพิ่มโอเค โอเคครับจบไปสำหรับคลิป Evo Power วี สาม นั่นเองซึ่งถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย